เร็วสุด ไข่นะ ใช่
Time we go first in Germany, we go to Italian, Italian restaurant and get.
เจอไม่รู้กลืนเข้าไปหรือเปล่า
ถ้าไม่เจอถือว่ากลืนนะ
นะ อยากให้คุณแนนซี่พูดถึงทำไมถึงได้จัดบุฟเฟ่ที่โรงแรมแห่งนี้ครับพูดรายละเอียด
ค่ะ ก็วันเอ่อโรงแรมเอ่อขอใหม่ได้ไหมคะเอา
โอเคครับ
พูดเลย
เรื่อยๆเลยนะคะโอเคค่ะ
มาโอเคครับมาครับอยากให้พูด
ครับสามสี่เริ่มครับ
ค่ะ ห้องอาหาร Element นะคะณ รีสอร์ทนะคะ Intercontinental พัทยานะคะ ก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นโปรโมชั่น Marvelous เอ่อ Barbecue Seafood Buffet นะคะ ซึ่งจัดทุกคืนวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ ซึ่งตอนนี้โปรโมชั่นเราสุดพิเศษมากค่ะ เพราะว่ามีการทำราคานะคะ เพื่อที่จะทำให้ดึงดูดนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ต้อนรับโปรโมชั่นต้อนรับ season ของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาสุทธินะคะ ราคาต่อท่าน นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากว่าเห็นว่ากำลังจะเข้าสู่เทศกาลที่น้องๆจะปิดเทอมนะคะ ก็มีราคาพิเศษสำหรับเด็กค่ะ เด็กอายุนะคะตั้งแต่เด็กเล็กจนถึง หก ขวบนะคะ ก็รับประทานฟรีค่ะ สำหรับเด็กที่อายุ เจ็ดถึงสิบสอง ขวบนะคะ ราคาพิเศษ หกร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาสุทธินะคะ ต่อท่าน สำหรับเด็กที่ เอาใหม่นะคะ ต่อไปเลยได้ไหมคะต่อไปเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังมีโปรโมชั่น free flow soft drink ด้วยนะคะ ในราคาสุดพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเน็ตนะคะ เป็นราคาสุทธิ ซึ่งสามารถรับประทานได้ สอง ชั่วโมงเต็มเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่เป็นขาเบียร์นะคะ ชอบเบียร์ก็สามารถรับประทานได้แบบ free flow เช่นเดียวกันนะคะ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นราคาสุทธิต่อท่านนะคะสำหรับท่านที่ชอบดื่มไวน์จิบไวน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวน์แดงไวน์ขาวนะคะ ก็ราคาสุทธิอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับท่านที่แบบอยากจะทานทุกอย่างเลยนะคะ ดื่มด่ำในค่ำคืนของบุฟเฟ่ซีฟู้ดแล้วก็อยากจะได้ เครื่องดื่มแบบหลากหลาย ก็ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือว่าไวน์แดงไวน์ขาวนะคะ ถ้ารวมทุกอย่าง สอง ชั่วโมงอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทสุทธิค่ะอาหารไฮไลท์นะคะ ก็จะมีมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลนะคะ เป็นเป็นกุ้งมีกั้งปลาหมึกปูนะคะ สดๆนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมี station ยำแซบนะคะ มี station ซาซิมินะคะ อาหารญี่ปุ่น ซึ่งแต่ละสัปดาห์ต้องบอกก่อนนะคะว่าเมนูจะมีการหมุนเวียนนะคะ สับเปลี่ยนกันไป บางครั้งมาอาทิตย์นี้อาจจะเจอไฮไลท์บางอย่าง อาทิตย์ถัดไปอาจจะเจอไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แตกต่างกันไปนะคะไฮไลท์ที่สุดเด็ดของบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่ Intercontinental พัทยารีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของขนมหวานค่ะ จะมีเคาน์เตอร์ที่นำเสนอนะคะ ขนมหวานไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่นะคะ เค้กช็อกโกแลต เค้กสตรอเบอรี่นะคะ หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ เป็น station ที่ใหญ่แล้วก็สุดอลังการนะคะสำหรับท่านที่ชอบทานเนื้อนะคะ เราก็มีเนื้อ beef Wellington นะคะ ที่เป็นจุดโดดเด่นของทางรีสอร์ทเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีส่วนของ hot station ที่เป็น station ร้อนนะคะ ซึ่งแต่ละสัปดาห์ก็จะ สับเปลี่ยนกันไปในส่วนของซุปนะคะก็แต่ละสัปดาห์ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นซุปข้าวโพดนะคะซุปมะเขือเทศหรือว่าสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นซุปต้มแซ่บหมูนะคะในส่วนของผักผลไม้สลัดต่างๆนะคะก็มีให้สำหรับสาย healthy สายรักสุขภาพให้เลือกสรรอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์เดี๋ยวนะคะโทษทีนะคะ <laughs> โทษถึงจำเบอร์ไม่ได้นะคะ สองห้าเก้าที่เบอร์สามารถติดต่อสำรองที่นั่งนะคะหรือสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ศูนย์ สาม แปดนะคะสองห้าเก้า เอาใหม่ค่ะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า เก้า แปด แปด แปดนะคะหรือติดต่อที่โรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัลพัทยารีสอร์ทได้เลยค่ะ
ถามนิดนึงด้วยความสงสัยว่า